การที่อยุธยาเนี่ย ร่ำรวยอย่างนี้นะครับก็ ก็เป็นเหตุอย่างหนึ่งนะว่าเรื่องเงินทองมันไม่เข้าใครออกใครมีพี่ฆ่าน้องลุงฆ่าหลานนะเพื่อแย่งชิงราชบัลลังก์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube รวมหัวทีวีนะครับ กับรายการโง่น้อยลง วันนี้เราขออนุญาตที่จะคุยเรื่องเกี่ยวกับความร่ำรวยของสถาบันกษัตริย์ไทยนะครับ เพราะว่ามีการโจมตีกันมากมายว่ากษัตริย์ไทยเรารวยติดอันดับโลกทำไมถึงรวยเบียดบังภาษีประชาชน ต้องบอกว่าอันนี้เป็นรายการให้ความรู้นะครับ เราไม่ใช่เป็นการรายการการเมืองที่อิงฝักอิงฝ่าย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กัน และผู้ที่จะมาคุยจะเป็นใครไม่ได้นอกจากผู้ที่รู้เรื่องราวข้อเท็จจริง ศึกษาจริง มีข้อมูลจริง และก็มีหลักฐานจริง วันนี้ขอต้อนรับอาจารย์บอยนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์บอยดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับ
สวัสดีครับ ครับ
อาจารย์บอยต้องบอกว่าก่อนที่เราจะคุยกับเรื่องความรวยของคิงรอสิบเนี่ยต้องย้อนความไปถึงว่าสถาบันกษัตริย์ของเราเนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคสุโขทัยก่อนหน้านี้ก็มีแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนตั้งแต่สมัยสุโขทัยสุโขทัยนี้เรารวยไหมครับ
อือฮึ สุโขทัยเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าร่ำรวยสักขนาดไหนนะฮะคือแต่ถ้าอยุธยาเนี่ยนะครับร่ำรวยมากนะ
สุโขทัยก็ไม่ได้มีการบันทึกเอา
มีบันทึกครับแต่แต่โดยโดยภูมิศาสตร์โดยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับสุโขทัยจะจะไม่มีทางร่ำรวยเท่าอยุธยา นะฮะ
อืม
หนึ่งก็คือสุโขทัยเนี่ยไม่ไม่ใช่เมืองท่า
ไม่มีทะเลไม่มีแม่
ไม่มีไม่ไม่มีไม่ไม่มีแม่น้ำนะครับ
ไม่มีแม่น้ำ
คราวนี้การที่ไม่มีแม่น้ำมีแม่น้ำก็ไม่ใช่แม่น้ำแม่น้ำยมเนี่ยนะฮะไม่ใช่แม่น้ำที่ล่องเรือสำเภาขึ้นไปค้าได้
อ๋อมันเป็นแม่น้ำสายเล็กๆ
เป็นแม่น้ำสายเล็กนะฮะแล้วก็ทำเกษตรเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นสุโขทัยถ้าจะค้าขายก็ก็ค้าขายแบบสินค้าเกษตรหรือว่าสินค้าหัตถกรรมหัตถศิลป์ที่ที่ไม่มากนะครับ แล้วก็ในภูมิภาคซะเยอะนะแต่ก็ อาจจะในระดับหนึ่งแต่อยุธยาเนี่ยเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
คืออาจารย์บอกกับเรานอกรอบว่าอยุธยาเนี่ยกษัตริย์ไทยเรารวยมากเลยโคตร
อ่ะ อ่ารวยรวยไม่รวยเนี่ยนะครับก็ ตอนที่กรุพระปรางวัดราชบูรณะแตกนะฮะ พระปรางวัดราชบูรณะเนี่ยนะครับ ตอนประมาณปี สองพันห้าร้อย เนี่ยนะฮะ ข่าวมันดังขึ้นเพราะว่า มีคนบ้านะฮะถือพระขันที่ด้ามด้ามพระขันเนี่ยเป็นทองคำนะ
ๆฮะ
ไปรำป้อป้ออยู่ที่หน้าตลาดหัวรอ นะทุกคนก็แตกตื่นว่าทำไม มีคนบ้านะฮะถือพระขันที่ด้ามทำด้วยทองคำแท้เนี่ยไปรำป้ออยู่หน้าตลาดหัวรอ
อืม
นะ สักพักหนึ่งก็ก็ มีคนไปพบว่ามีโจรนะฮะ ขุดเข้าไปใต้กรุพระปรางวัดราชบูรณะแล้วก็ ขโมยทองคำออกมานะเป็นทองคำซึ่งเป็น เครื่องราชาราชูปโภคของพระเจ้าแผ่นดินอยุธยานะครับแล้วก็ เป็นจำนวนมหาศาลนะครับแล้วก็ เรียกว่า ขุดกันขโมยทองคำออกมาจากกรุพระปราง วัดราชบูรณะเนี่ยแค่กรุเดียวเนี่ยก็เป็นเครื่องทองที่พระเจ้าแผ่นดินอยุธยาเนี่ยสร้างถวายเป็นเป็นพุทธบูชาเนี่ย
อันนี้เนี่ยต้องให้กับน้องๆเยาวชนเนี่ยที่เพิ่งดูรายการเราแล้วไม่เข้าใจคำว่ากรุแตกมันคืออะไรฮะ
กรุแตกเนี่ยคือใต้พระปรางเนี่ยนะครับก็
พระพระปรางนี่ก็คือใส่ใส่อะไรฮะอาจารย์
พระปรางเนี่ยก็ก็ส่วนใหญ่จะใส่พระบรมสารีริกธาตุนะฮะ
ภาษาลิริกธาตุของพุทธเจ้าอะฮะ
แต่ว่าวิธีสร้างแบบโบราณซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ทางเหนือก็ยังเป็นอยู่คือว่า ถ้าใครขึ้นไปทางเหนือทางพระธาตุทางเหนือเนี่ยเขาจะไม่ให้ผู้หญิงขึ้นนะแล้วพม่าก็เป็นแบบเดียวกัน
อะฮะ
พระเจดีย์ชเวดากองก็ไม่ให้ผู้หญิงขึ้นไปด้านในสุดเพราะว่าข้างใต้พระเจดีย์เนี่ย จะเป็นห้องเป็นห้องอยู่ใต้ดินแล้วก็ส่วนใหญ่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็เครื่องอุทิศเครื่องอุทิศเนี่ยก็จะเป็นทองคำเป็นแก้วแหวนเงินทองนะฮะ นะคราวนี้กรุพระปรางวัดราชบูรณะก็ก็ก็มีพระพุทธรูปมีค่ามีเครื่องทองราชูปโภค นะอาจจะมีพระบรมสารีริกธาตุที่โดนขโมยไปด้วยเราก็ไม่รู้นะครับ
เพราะฉะนั้นที่เราเห็นพระปรางสูงๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยของที่มีค่าไม่ได้อยู่ตรงสูงๆมันอยู่ตรงข้างล่าง
ใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
แต่อยู่ตั้งใต้ดินแล้วก็ทำเป็นโถงเป็นห้อง
เป็นห้องเป็นห้องนะฮะมันเขาก็ขุดจากบนดินเนี่ยเจาะลงไปใต้ดินเพราะเขารู้ว่าที่ใต้ดินเนี่ยมีห้องห้องโถงใหญ่ที่ที่บรรจุของมีค่าแก้วแหวนเงินทองที่ถวายเป็นพุทธบูชานะอันนี้เป็นธรรมเนียมแบบโบราณนะครับเพราะพอกรุแตกนะฮะก็ ก็ยึดมาได้แล้วก็คนที่ขโมยไปเอาไปเนี่ยก็เสียสติมี เขาเรียกอะไรเหตุอาเพศภัยมี อาถรรพ์มีอะไรก็ก็เอามาคืนก็มี
อาจารย์งั้นถามนิดนึงนะฮะตอนที่กษัตริย์ไทยในสมัยอยุธยาเนี่ยที่เขาเอาเครื่องทองคำทั้งหลายเนี่ยถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็ใส่ลงไปในกุเนี่ย ท่านเขาคิดไหมคะว่าวันหนึ่งเนี่ยอาจจะมีคนลักลอบขุดหรือสมัยนั้นเนี่ยกฎหมายมันเข้มแข็งมาก
ท่านก็คงไม่คิดเพราะนี่ก็ผ่านมากี่ปีฮะจากอยุธยาสี่ร้อยมา
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
สี่ร้อยเจ็ดสิบจริงๆอาจจะกลางอยุธยาสมัยเจ้าสามพระยาก็กลางๆก็น่าจะสักสองร้อย สองร้อยบวกกับสองร้อยห้าสิบก็สี่ร้อยห้าสิบปีห้าร้อยปีถึงถึงมาโดนขุดถูกไหมประมาณสี่ร้อย ห้าร้อยปีถึงมาโดนขุด
สนับสนุนโดยแอปเบอรี่ขับถ่ายดีชีวิตก็ดี
คืออยุธยาเนี่ยสาเหตุที่ที่ร่ำรวยมหาศาลเนี่ยเพราะว่า อยุธยาเป็นเมืองท่านะ แล้วก็อยุธยาเนี่ยเป็นศูนย์กลางการค้าขายระหว่าง จีนอาหรับและอินเดีย
ก็คืออยุธยาอยู่เนี่ยอยู่แม่น้ำเจ้าพระยา
อ่า
อือฮึ
แม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อเมื่อ สามสี่ร้อยปีก่อนเนี่ยนะครับ ไม่ตื้นอย่างนี้นะลึกกว่านี้นะ
ลึกกว่านี้และใหญ่กว่านี้
ลึกกว่านี้ลึกกว่านี้อาจจะไม่ใหญ่แต่ลึกกว่านี้นะสาเหตุที่ลึกกว่านี้เพราะว่า ดินตะกอนเนี่ยนะครับ ยังยังไม่สะสมเยอะนะ นะลึกกว่านี้มันเรือสำเภาเนี่ยแล่นเข้าไปได้ถึงอยุธยานะครับคราวนี้อยุธยาเนี่ยก็ ก็เป็นเมืองค้า เมืองท่าสำคัญนะเรือสำเภาแล่นเข้าไปแล้วก็เต็มไปด้วยหมู่บ้านต่างชาติอยุธยาเป็นเมืองนานาชาตินะมีหมู่บ้านฮอลันดาหมู่บ้านโปรตุเกสหมู่บ้านญี่ปุ่นนะ สารพัดชาตินะฮะที่มาค้า
แสดงว่าชาติต่างๆเหล่านี้เขามาอยู่อยู่บ้านเราตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
ใช่อยุธยาเป็นเมืองนานาชาตินะ ที่เราเรียนเรื่องเจ้าพระยาวิชาเยนคอนสแตนตินฟอลคอนมีหมู่บ้านฮอลันดามีหมู่บ้านญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่มาแล่หนังกวาง มาแล่หนังกวางเพื่อส่งกลับญี่ปุ่นมาตั้งหมู่บ้านเพื่อแล่หนังกวางอยุธยาเนี่ยไม่ได้รวยเพราะการทำการเกษตรนะ นะปลูกข้าวอะไรนี่ก็ไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่นะคิดง่ายๆว่า รัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับ สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย ทุ่งรอบเกาะเมืองเนี่ยยังมีช้างป่าอยู่ นะพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองของรัสเซียตอนนั้นเป็น มกุฎราชกุมารแห่งรัสเซียมาสยามเนี่ยนะครับ รัชกาลที่ห้า พาท่านเสด็จไปทอดพระเนตรการคล้องช้างป่าเป็นพันตัวที่พระเนียดคล้องช้างที่อยุธยาที่เกาะเมือง รอบอยุธยานี่คือป่ากับทุ่งหญ้า
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ทำนาอะไรมากมาย อยุธยาไม่ได้เป็นเมืองเน้นการเกษตรเลยแต่แต่เป็นเมืองเน้นการค้า
อ๋อเป็นเมืองที่การค้าเพราะฉะนั้นรัฐบาลผูกขาดเนี่ยรัฐบาลก็รวย
อ่าแต่รัฐบาลก็รวยแต่ถามว่าการค้าอื่นๆก็ แต่หมายความว่าถ้าเรือสำเภาเข้ามาเป็นเรือลำใหญ่ๆเนี่ยนะพระคลังเนี่ยจะจะผูกขาดว่า ของที่ที่ เรียกว่าอะไรอ่ะพระคลังเลือกก่อนได้อ่ะนะพระคลังเลือกก่อนได้ว่า จะซื้ออะไรขึ้นก่อนนะ จะจะเอาขายของของลงเรือพระคลังก็ ก็ดูแลก่อนนะส่วนที่เหลือที่พระคลังไม่เอาแล้วก็พ่อค้าย่อยๆก็คงจัดการได้เนี่ย ผูกขาดคงไม่ได้ผูกขาดทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะฮะแต่หมายความว่าอะไรที่ดูแล้วมัน เรียกว่ามีกำไรดีพระคลังก็ก็นั่นแล้วก็ยังเก็บ ภาษีปากเรือเก็บนู่นนี่นั่นได้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันมาเลิกในสมัย สนธิสัญญาเบาริงในสมัยรัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่ราวๆเนี่ยนะครับแต่อยุธยาเนี่ยเป็นเป็นเมืองร่ำรวยมากเพราะว่าเป็นเมืองศูนย์กลางการค้าจริงๆนะครับคราวนี้การที่อยุธยาเนี่ย ร่ำรวยอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็เป็นเหตุอย่างหนึ่งนะว่าเรื่องเงินทองมันไม่เข้าใครออกใคร มันเป็นเรื่องผลประโยชน์เพราะฉะนั้นอยุธยาก็เลยมีตั้งห้าราชวงศ์แล้วก็มีกบฏมีรัฐประหารมีพี่ฆ่าน้องลุงฆ่าหลานนะเพื่อแย่งชิงราชบัลลังก์นะ
ทีนี้ต้องถามอาจารย์นิดนึงอะฮะว่าตอนนั้นที่มีการค้าขายกันเนี่ยเงินทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่เป็นเหมือนการปกครองในอย่างปัจจุบันที่ไม่มีรัฐบาลมีกระทรวงการคลังมีอะไรต่างๆนานาสมัยนั้นเงินทั้งหมดเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยเข้ามามันรวมอยู่ที่ไหนอยู่ที่กษัตริย์เลยใช่ไหมอาจารย์
ก็สมบูรณาญาสิทธิราชก็พระเจ้าแผ่นดินน่ะพระพระคลังก็ก็ขึ้นกับพระเจ้าแผ่นดินนะฮะแต่
ก็คือ ก็คือก็คือเงินไปกองอยู่ที่พระคลังพระคลังนี้ก็คือในหลวงกษัตริย์สามารถที่จะสั่งการได้โดยตรงเลย
อืม ใช่ใช่นะเงินเงินเงินของแผ่นดินก็คือเงินของพระมหากษัตริย์ก็เป็นสมบูรณ์
เงินของแผ่นดินคือเงินของพระมหากษัตริย์
ก็เป็นสมบูรณาญาสิทธิราชนะอยุธยาเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันก็ ทุกอย่างก็อยู่ในคำว่าพระเจ้าแผ่นดินนี่คือเป็นเจ้าของแผ่นดินนะก็เป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นเจ้าชีวิตนะ ววิธีคิดแบบวิทยาก็บอกว่าพระเจ้าแผ่นดินเป็นสมมุติเทวราชมีอำนาจสูงสุดในการปกครองตัดสินประหารชีวิตเป็นเจ้าของที่ดินทุกตารางนิ้วนะครับนะ
ทีนี้ อาจารย์ พระเจ้าแผ่นดินเป็นเจ้าของเงินทั้งหมดเนี่ยที่หาค้าขายเข้ามาได้เนี่ย
แต่ไม่ได้ท่านไม่ได้ห้ามประชาชนค้าขายท่านไม่ได้ห้ามพ่อค้าค้าขายนะแต่หมายว่าท่านเลือกเรียกว่าอะไรมีสิทธิ์บางอย่างที่เหนือกว่าที่จะผูกขาดของดีท่านเลือกก่อนได้อะไรเงี้ย
คำถามที่ ครับ
พระคลังสินค้าไม่ใช่พระเจ้าแผ่นดินลงไปค้าเองด้วย
อาจารย์ทีนี้เนี่ยเงินที่เขาหามาได้เนี่ยต้องถามอาจารย์นิดนึงคืออยากรู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยเงินเนี่ยที่ เงินของแผ่นดินเงินของพระมหากษัตริย์เนี่ยเขาเก็บไว้ตรงไหนฮะอาจารย์
เอออันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจนะสมัยนั้นยังไม่มีธนาคาร
ใช่มันไม่มีธนาคารแล้วก็ไม่มีห้องนิรภัยด้วยเหรอฮะ
อืมอืม อ่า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 ก็ก็ก็คงจะเก็บแบบเดียวกับต้นรัตนโกสินทร์คือเก็บในกำปั่น
เก็บในกำปั่นกำปั่นก็คือหีบ
หีบอ่าหีบนะหรือหรือที่ที่บอกว่าใส่ไหฝัง ใส่ไหฝังดินก็ก็น่าจะเป็นเรื่องจริง
ก็คือฝังดินเอาไว้
ฝังดินเอาไว้ใส่ในกำปั่น นะใส่ในกำปั่นฝังดินเอาไว้แล้วก็นิยมทองคำ นะเผอิญประเทศไทยเป็นประเทศที่มีทองคำพอสมควรนะ
ทีนี้ ย้อนกลับไปที่อาจารย์บอกว่ากรุมันแตกเนี่ยแสดงว่าในสมัยอยุธยาเนี่ยมีการสร้างกรุมาเยอะมากแล้วก็มีฝังทองคำไว้เพื่อเป็นการถวายพระพุทธเจ้า
อ่ะ อันนี้ที่เราเห็นชัดๆแล้วเป็นข่าวดังคือกรุพระปราง วัดราชบูรณะถูกไหมครับ
จะมีกรุอื่นอีกไหมฮะ
กรุอื่นผมก็ว่ามีแต่อย่าไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวมันจะมีคนอยากไปขุด มันจะมีคนอยากไปลักลอบขุด อ่าคือคืออยุธยานี่มหัศจรรย์มากนะพอพอกรุพระปรางนะวัดราชบูรณะแตกเนี่ยนะครับ เข้าไปดูเนี่ยคือคือคือเป็นกรุที่เป็นห้องอยู่ใต้ดิน
เป็นห้องนี้คนคนคนยืนได้ไหมฮะอาจารย์
เข้าไปได้เข้าไปได้เป็นห้องใหญ่
แสดงว่ามันลึกมากคนยืน
ลึกลึกใหญ่ห้องใหญ่โตฮะ ที่มหัศจรรย์คือ ในกรุพระปราง วัดราชบูรณะที่กรุแตกเนี่ยนะครับ เขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังนะแล้วไม่ลอก เดี๋ยวก่อนกรุใต้ดิน นะอยุธยาซึ่งเป็นที่ลุ่มนะกรุใต้ดินภาพจิตรกรรมฝาผนังแล้วไม่ลอก นะตั้งแต่อยุธยา นะที่ที่น่าประหลาดใจคือ ความเป็นนานาชาติของอยุธยาเนี่ยสะท้อนตรงนั้นว่าเป็นเมืองท่านะ เทคนิคในการเขียนจิตรกรรมฝาผนังในห้องใต้ดินซึ่งชื้นและถูกน้ำมีโอกาสเปียกน้ำแล้วไม่ลอกเนี่ยนะครับ ใช้วิธีของของตะวันตกที่เรียกว่าเฟรสโก
เออ
เฟรสโกเนี่ยคือเขียนตอนที่ปูนยังเปียกแล้วเอาสีฝุ่นโรยลงไปแล้วเขียนรูปตอนที่ปูนยังเปียกอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสีจะฝังเข้าไปในเนื้อปูนแล้วอยู่ได้เป็นพันปีโดยที่ไม่หลุดล่อนแล้วที่ตลกกว่านั้นคือ เอ่อลายที่เขียนเป็นลายจีนเป็นรูปแบบจีน นะ พระปรางเป็นเขมรนะในกรุเขียนเฟรสโกแบบอิตาลีฝีมือช่างจีน อ่ะอันนี้เราก็งงๆเราก็เข้าใจว่าเฟรสโกเนี่ยนะครับเข้ามาประเทศไทยสมัยรัชกาลที่ห้า นะคือโดมพระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งซึ่งเป็นปูนเปียกแล้วจิตรกรนะมาเขียน รูปโดยใช้ สีฝุ่นเขียนลงบนโดมพระที่นั่งซึ่งฉาบด้วยปูนยังไม่แห้งต้องเขียนเร็วมากนะฮะ อย่างเขียนรูปตอนรัชกาลที่ห้าทรงเลิกทาสเนี่ยจิตรกรอิตาเลียนก็ก็เขียนเป็นตัวดำๆอะไรเงี้ยแต่ในพระปรางวัดราชบูรณะเนี่ย โอ้ เขียนเฟรสโกลายจีนอ้าวมันก็ อ้าวแสดงว่า ช่างอิตาลี น่าจะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาผมก็ไม่แปลกใจนะคือ
น่าทึ่งมากเลยฮะ
เอ่อคือคือผมไม่แปลกใจเพราะว่า แสดงว่าตอนสร้างเนี่ย ใช้คำว่าฉลาดรู้ว่าอยู่ใต้ดินแล้วต้องจะเขียนธรรมดาเนี่ย พังหมดมันชื้นก็ก็เลือกวิธีเขียนปูนเปียกเฟรสโกนะแบบช่างอิตาลี
อาจารย์และกู่ที่แตกเนี่ยของใครเป็นคนสร้างฮะพระเจ้าแผ่นดินองค์ไหนฮะ
ประวัติบันทึกว่าเป็นเจ้าสามพระยานะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ยืนยันนะนะพงศาวดารบันทึกว่าเป็นเจ้าสามพระยานะ
แสดงว่าองค์อื่นๆก็ต้องมีการสร้างเอาไว้เหมือนกัน
ผมเชื่อว่ามี เชื่อว่ามี
มีหลักฐานไหมฮะอาจารย์ว่าองค์ไหนสร้าง่ที่ไหนยังไงฮะ
เอ อ ก็ก็องค์ไหนสร้างวัดไหนก็ก็อย่างนั้นแหละแต่จะถ้าองค์พระมหากษัตริย์พระองค์ไหนจะบรรจุอะไรในในกรุมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่พระราชศรัทธา นะว่าจะถวายเป็นพุทธบูชามากน้อย
แสดงว่าส่วนใหญ่ก็สร้างก็สร้างกุสร้างเจดีย์เอาไว้
สร้างเจดีย์หรือสร้างสร้างพระปรางเนี่ย พระพระเจ้าแผ่นดินนะสร้างเกือบทุกเกือบทุกรัชกาลแหละนะพระเจ้าแผ่นดินสร้างวัดเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่ไอ้ที่จะบอกว่าฝังทำกรุแล้วฝังของมีค่าเป็นพุทธบูชาเนี่ยก็ก็แล้วแต่พระราชศรัทธานะครับ
ซึ่งไม่มีใครรู้เป็นความลับแต่ที่สำคัญคือต้องมีแน่แต่ไม่มีใครกล้าขุดและก็ขุดไม่ได้ด้วยเพราะมันผิดกฎหมาย
อ่า ก็มันมันมันไม่ควรจะไปขุดนี่มันเป็นโบราณสถานเป็นสมบัติของชาติอ่ะคุณทำลายได้ยังไงอิฐเก่าๆแผ่นเดียวก็มีค่าขอให้ช่วยกันรักษาไว้นี่คือพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า
อาจารย์แสดงว่า เจดีย์ที่สร้างส่วนใหญ่ๆเนี่ยหรือพระปรางเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะมีสมบัติซ่อนเอาไว้ นะครับแต่ว่าเราคงจะไม่คุยละเอียดตรงนั้นเพราะว่า มันมันจะเป็นเป็นการชี้ช่องให้โจรในพวกนี้แต่ว่ามันมีอันหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าเป็นสิ่งที่ Amazing มากก็คือการสร้างพระปรางวัดอรุณ
คือไม่ใช่ทุกเจดีย์หรือทุกพระปรางจะมีกรุหรอก
ครับ
นะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เสมอไปบางบางวัดก็อาจจะมีกรุแต่อาจจะแค่บรรจุพระเครื่องพระพิมพ์พระผงอะไรเงี้ยแต่แต่พระพิมพ์พระผงสมัยนี้ก็
ก็สูงอยู่
ก็มีราคาสูงนะครับผมเคยอ่านว่าตอนสร้างพระปรางวัดอรุณเนี่ยเนื่องจากกรุงเทพเนี่ย ดินอ่อนมากเป็นดินเลนนะเป็นทะเลมาก่อนนะแล้วก็ ข้างใต้เป็นน้ำ ก็ตอนสร้างพระปรางวัดอรุณเนี่ยสูงมากเขาก็กลัวว่าพระปรางวัดอรุณจะทรุดนะ
อืม
ผมเลยคิดว่าในพระปรางวัดอรุณเนี่ยอาจจะไม่มีกรุนะไม่แน่ใจนะครับก็คือว่าบันทึกไว้ว่าเอาตุ่มสามโคก
ตุ่มสามโคกตุ่มใส่น้ำนะฮะ
นะ ตุ่มใส่น้ำนะของของที่ปทุมเนี่ยตุ่มมอน
อืม อำเภอสามโคกอืม
นะตุ่มมอนเนี่ยนะครับ คว่ำคว่ำไว้เป็นร้อยร้อยลูก
อู้
คว่ำไว้เพื่ออัดอากาศ ให้เป็นเซลล์เป็นเซลล์เป็นเซลล์นะแล้วก็พยุงนะพยุงไม่ให้พระปรางวัดอรุณทรุดแล้วค่อยก่อพระปรางขึ้นไปทับเพราะใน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 ใต้พระปรางวัดอรุณข้างใต้เนี่ยก็จะเป็นตุ่มสามโคกเป็นเซลล์นะ
จะ ใช่ว่าหนาแน่น ป้องกันการทรุด
ป้องกันการทรุดโดยเหมือนกับ ผมใช้คำว่าอะไรเหมือนกับเอา เป็นแพยางหรือแพลูกโป่งที่ที่อยู่บนดินเหลวๆแล้วดันลอยขึ้นมาเพื่อดันพระปรางวัดอรุณไม่ให้ทรุดนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณเหมือนกันนะฮะ
ก็เป็นภูมิปัญญาคนโบราณนะฮะ
แอปเบอร์รี่คืออะไรคะเพื่อนๆ แอปเบอร์รี่คือน้ำ apple cider ที่แปลงร่างอวตารมาเป็นผงค่ะ และมีรสชาติหวานหอมกลิ่นสตรอเบอรี่ ดีต่อลำไส้ อย่าฝืนกินรสชาติน้ำ apple cider ที่เปรี้ยว ลองเปลี่ยนมาแอปเบอร์รี่รสสตรอเบอรี่เป็นเพื่อนใหม่ดีกว่าค่ะ บุฟเฟ่แล้วอย่าลืมแอปเบอร์รี่
อาจารย์ทีนี้เนี่ยเรื่องของอยุธยาที่กษัตริย์ร่ำรวยมากๆเนี่ยมันผ่านมาถึงห้าราชวงศ์ด้วยกันเนี่ยต้องถามว่าพอราชวงศ์อันหนึ่งเนี่ยมันจบไปมีราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาแทนเนี่ยสมบัติที่อยู่ในราชวงศ์เก่าเนี่ยมันถูกยึดมาเป็นอยู่ในราชวงศ์ใหม่ปะฮะ
ผมคิดว่าโดยหลักการก็เป็นอย่างนั้นนะการเปลี่ยนราชวงศ์ก็คือการยึดราชบัลลังก์การยึดราชบัลลังก์ก็ก็ยึดราชสมบัติด้วย
เงิน อ๋อยึดเงินยึดทองมาด้วย
นะฮะนะ โบราณก็ถึงบอกว่า เวลา นั่นก็ ริบเรือนริบราชบาทนะถ้าเป็นขุนนางธรรมดาหมายความว่า ประหารเจ็ดชั่วโคตรริบเรือนริบราชบาทก็คือยึดทรัพย์สมบัติทั้งหมดนะนี่คือสิ่งที่บันทึกไว้ในกฎหมายตราสามดวงคราวนี้การการแย่งชิงบัลลังก์ในในราชบัลลังก์ในสมัยอยุธยาเนี่ยเยอะที่สุดแล้วนะ สาเหตุก็ไม่มีอะไรมากเลยคืออยุธยาเนี่ย
มันรวย
รวย รวยจริงๆนะ เรื่องอำนาจเนี่ยมันก็อาจจะในระดับหนึ่งแต่เรื่องเงินทองนะผมว่าเป็น เป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่า อยุธยาคือคืออาณาจักรที่มีสตางค์นะถ้าถ้าให้ผมประเมินนะผมคิดว่า ผมคิดว่ารวยกว่ารัตนโกสินทร์นะ นะตอนพม่ามาเผาก็ลอกทองพระ นะเอาไฟเผาสุมลอกทองพระให้ละลายลงมาลอกทองนะอยุธยาเนี่ยโดนลอกทองกลับไปพม่าก็ก็เป็นเรื่องจริงนะวัดวัดต่างๆเนี่ยโดนลอกทองออกไป นะ
เขาว่ากันว่าในสมัยอยุธยาเนี่ยวัดต่างๆนานาพระบรมมหาราชวังทำด้วยทองคำจริงและตอนเผาก็ลอกเอาทองไปกับพม่าไป
อ่าก็ก็เป็นเรื่องจริงว่าเผาลอกทองเนี่ยเรื่องจริงเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำด้วยทองแต่ใช้คำว่าปิดทองคือคือสมัยก่อนเนี่ยกระทั่งทองคำเปลวก็ก็ตีจากทอง
ทองจริงๆอืม
ทองจริงๆนะสมัยนี้มันเป็น ทองพลาสติกละนะจะไม่เหมือนทองคำเปลวแบบโบราณทองคำเปลวโบราณเป็นทองคำจริงๆกินได้ แตะขนมกินได้เช่นขนม อ่าเขาเรียกอะไรอะขนมทองอะไรสักอันนะฮะทองเอกนะแตะทองคำเปลวเป็นทองคำแท้
ทองคำเปลวก็คือแผ่นๆที่เราไปติดพระตอนนี้สมัย
แต่ตอนนี้เป็นทองคำพลาสติกหมดแล้ว
แต่ก่อนเป็นทองคำจริงๆทีนี้
เป็นทองคำจริง
อยุธยารวยขนาดนั้นเนี่ยตอนที่เสียกรุงครั้งที่สองเนี่ยก็คือเราก็หมดตัวไปเลย สมบัติตรงนั้นก็หายไปเลยนะอาจารย์
คือ คือ
พอมาต่อเนื่องในยุค
ก็ก็ ก็อาจจะหายก็มันก็มี ในพวกคำให้การสมัยอยุธยามีตำนานอะไรต่างๆก็บอกว่า คนอยุธยาที่มีฐานะก็ฝังทรัพย์สินเงินทองไว้นะ ในใต้ดินในไหแล้วก็หนีตายออกมาจากอยุธยาพอ พอ สิ้น อยุธยาก็บางคนก็กลับไปขุดนะ ถามว่าทำไมอยุธยาถึงได้ปรักหักพังมากเนี่ย ต้องบอกว่า รัตนโกสินทร์นี่แหละทำให้อยุธยาปรักหักพัง นะ สาเหตุที่ที่กรุงรัตนโกสินทร์ทำให้อยุธยาปรักหักพังเนี่ยนะครับก็คือว่า ตอนย้ายมาสร้างกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับนะมีการไปรื้ออิฐเก่ากำแพงเมืองอยุธยานะขนอิฐเก่าที่อยุธยามาสร้าง สร้างกรุงรัตนโกสินทร์นะเพราะฉะนั้น รัตนโกสินทร์บางส่วนเนี่ยเป็นอิฐเก่าของอยุธยาที่รื้อมา
อืม
นะรื้อรื้อจากอยุธยามาสร้างกรุงรัตนโกสินทร์นะ ตอนกรุงธนบุรีเนี่ยพระเจ้ากรุงธนท่านไม่ได้ไม่ได้สร้างเมืองใหญ่ท่านก็ไม่ได้ไปรื้อไม่ได้ไปยุ่งอยุธยานะ
เพราะพระเจ้ากรุงธนบุรีแค่สิบห้าปีเท่านั้นเอง
สิบห้าปีแล้วท่านก็ไม่ได้สร้างเมืองใหญ่เพราะเอิญว่าพระราชวังเดิมข้างซ้ายก็วัดอรุณข้างขวาก็วัดโมลีโลกยารามนะก็ก็วังก็แคบแล้วก็โดนขนาบด้วยวัดสองข้างก็ ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ
พอมาถึงรัชกาลที่หนึ่งก็สร้างพระบรมราช
อ่าก็ย้ายมานะ
ราชวัง ที่วัดพระแก้วปัจจุบันนะฮะ
ครับแล้วก็ทำกำแพงเมืองทำคูคูคลองเมืองเดิมสร้างป้อมมากมายนะตอนนี้เหลือแค่สองป้อมก็คือป้อม ตรงภูเขาทองนะฮะแล้วก็ป้อมตรง บางลำพูนะฮะตรงวัดสังเวช จำชื่อไม่ได้นะ
มีการใช้อิฐเก่าๆจากอยุธยา วันนี้เราคงต้องจบแต่เพียงที่เพราะเวลาหมดแล้วนะครับแต่คำถามที่ทุกคนสงสัยว่าถ้าในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยทรัพย์สมบัติเนี่ยที่รวยๆกันเนี่ยบางส่วนเนี่ยถูกพม่าเนี่ยขนกลับประเทศแล้วรัตนโกสินทร์เนี่ยเริ่มความร่ำรวยมาจากไหนและจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีคนบอกว่ารัชกาลที่สิบของเราเนี่ยรวยระดับติดระดับโลกเราจะมาให้อาจารย์เนี่ยมาให้ข้อมูลกระจ่างเราเราจะได้ไม่ต้องมีข้อมูลที่ผิดๆแล้วก็ถูกคนเนี่ยหลอกด้วยข้อมูลที่มันเป็นเท็จวันนี้ต้องขอขอบคุณดรอนนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับสวัสดีครับ
อืม ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอย่าลืมนะครับ แอปเปิลนะครับใครที่ชอบ apple cider นะครับทานเพื่อที่จะทำให้พุงยุบนะครับตัวนี้นะครับทำจาก apple cider แล้วก็ที่สำคัญมีโปรไบโอติกทำให้ ขับถ่ายง่ายลดพุงกินแล้วพรุ่งนี้เห็นผลได้เลยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผมผมผมก็หยิบกาแฟอยู่